หนุ่มเปิดใจตกหลุมรักแม่เพื่อนตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ เจอครั้งแรกปิ๊งเลย ไม่สนอายุห่าง ยี่สิบเอ็ด ปี ตอนนี้ได้ครองคู่ปลูกบ้านอยู่ด้วยกันแล้วข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ Miller Media ค่ะ ซึ่งเขาได้รายงานเรื่องราวของคู่รักชาวญี่ปุ่นคือ อิซามุ ชายวัย สามสิบสาม ปี และมิโดริ หญิงวัย ห้าสิบสี่ ปี ที่แม้ทั้งคู่จะมีอายุห่างกันมาก ทั้งยังพบเจออุปสรรคไม่น้อยกว่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ด้วยความมุ่งมั่นของชายหนุ่มที่ตกหลุมรักผู้หญิงผู้เป็นแม่ของเพื่อน มาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ ทำให้ทั้งคู่ฝ่าฟันทุกอย่างจนได้ขยับสถานะ เป็นสามีภรรยากันในที่สุดรายงานเผยว่าคู่สามีภรรยาจากจังหวัดชิซุโอกะ ที่อายุห่างกัน ยี่สิบเอ็ด ปี เพิ่งปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์ของญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา เพื่อบอกเล่าเรื่องราวการพบเจอกัน กระทั่งได้มาเป็นคู่ข้าวใหม่ปลามันในวันนี้ ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อตอนอิซามุอายุแค่ สิบ ขวบ เขามีรักแรกพบกับผู้หญิงรุ่นแม่ ซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนร่วมชั้นในโรงเรียนประถม เขาได้พบเธอในงานประชุมผู้ปกครอง แต่เด็กน้อยก็ได้แต่เก็บความรักนั้นไว้ในใจจนกระทั่งได้กลับมาเจอแม่เพื่อนคนนี้อีกครั้ง ในอีกหลายปีต่อมา เขาจึงเริ่มไล่จีบเธอพร้อมสารภาพความในใจ เดิมมิโดริคิดว่าเด็กหนุ่มแค่มาหยอกล้อเธอเล่น แต่ต่อมาเธอก็ต้องซึ้งใจกับความรู้สึกของเขาคนนี้ และรู้สึกว่าไม่มีใครบนโลกที่จริงใจกับเธอเข้ากับอิซามุ เธอจึงตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขา หลังสานรักกันได้สองปีอิซามุก็อยากขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้น เขาขอมิโดริแต่งงาน แต่เธอก็ยังคงลังเลด้วยเหตุผลหลายประการ ทั้งอายุที่แตกต่างกัน รวมถึงการคัดค้านจากพ่อแม่ด้วย ในตอนนั้นเธอยังคิดเลยว่า ถ้าคิดถึงอนาคตของอิซามุ ฉันอยากให้เขามีลูก ซึ่งคงจะดีที่สุดถ้าเขาได้แต่งงานกับผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างไรก็ตามอิซามุยังคงไม่เปลี่ยนใจ ในทางกลับกันเขาชิงลงมือเพื่อแสดงความจริงใจอีกครั้ง ด้วยการซื้อที่ดินผืนหนึ่งในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นก็ออกแบบบ้านเสร็จภายในหนึ่งเดือน และสร้างบ้านใหม่ภายในเวลาสิบเดือน ซึ่งความพยายามของเขาไม่เพียงแต่ทำให้มิโดริประทับใจ เธอรู้สึกว่าเขาต้องการใช้ชีวิตกับเธอจริงๆแต่ยังทำให้พ่อแม่ของมิโดริรู้สึกเบาใจ ยอมที่จะยกเธอให้เขาดูแลในที่สุด ความรักมั่นคงของชายหนุ่มทำให้ทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสกันจนได้ ขณะที่ในรายการทั้งคู่ยังอ่านข้อความในจดหมายที่เขียนถึงกัน ท่ามกลางบรรยากาศสุดตื้นตัน โดยมีคำพูดหวานๆเช่น การได้พบคุณคือสิ่งที่ยอดเยี่ยม คุณต้องมีความสุขเหมือนกัน เราผ่านอะไรด้วยกันมามาก แต่มันก็คุ้มค่า มามีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกและสนุกกับชีวิตให้มากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ